สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่1มีนาคมนะคะพ.ศ. 2023 นะคะ ตอนนี้ก็เช้ามืดเลยค่ะ เช้า6โมง นะคะ6โมง 6โมง10กว่านาทีนะคะ วันนี้แล้วนะคะที่ทุกคนตั้งตารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับ วันนี้นะคะหลายๆท่านก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรปล่อยปลานะคะ เพื่อที่จะได้มีโชคมีลาภเนาะ ทำบุญทำทานกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเลขก็ลงไปให้ แทบทุก ตัวเลขที่ได้มานะคะ หลายๆท่านก็ยังคอมเมนต์มาถามถึงเลขแม่ย่าศรีดาจันนะคะ แม่ย่าศรีดาจันท่านมาให้ก่อนเพื่อนตั้งแต่วันที่คืนวันที่18เลยค่ะ สาวดำก็เอาลงให้แล้วนะคะ ก็เลขที่ได้มาทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขปู่ย่าหรือว่าเลขของ อาจารย์พลกทมอาจารย์ใต้เลขลับ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ก็ลงให้แล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังมี FC คอมเมนต์ถามว่า ไม่เห็นตัวนั้นตัวนี้ ต้องเห็นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าดูนะคะ แต่บางคนไม่ได้ดูทุกคลิปค่ะ ไม่ได้ดูทุกคลิปนะคะ ดูมั่งไม่ดูมั่งอะไรเงี้ย ก็พลาดโอกาสไปนะคะ อันนี้มันก็เป็นแล้ว แต่การที่ติดตามนะคะ แล้วก็บางท่านก็ไม่ได้กดติดตามไว้เนาะเอาละถึงยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็ขอให้ท่านดูนะคะ ขอให้ท่านดูแล้วขอให้ท่านมีโชคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีเฮกันนะคะสำหรับตอนเย็นๆกันนะคะ ประมาณ3 โมงกว่านะคะ เราก็จะทราบกันทุกคนทุกคนทั่วประเทศนะคะ หรือว่าทั่วโลกนะคะที่ว่า จะ เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวจะออกอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะจับ หาลอตเตอรี่ไว้นะคะลอตเตอรี่นะคะ อย่าลืมค่ะ มันไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้เป็นเศรษฐีของ ประเทศไทยในวันนี้ก็ได้นะคะ มันชั่วพริบตาเดียวจริง ๆนะคะ ก็ไปหยิบคนละใบสองใบอันใดก็แล้วแต่นะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ วันนี้เราอาจจะลำบาก ตอนเย็นวันนี้พริบตาเดียวอาจจะได้เป็นเศรษฐีก็ได้นะคะ จะได้หมดหนี้หมดสินนะคะ หมดหนี้หมดสินเมื่อหมดหนี้หมดสินแล้วเราก็ มีกำลังใจนะคะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่มีตัวเลขอยู่ในใจนะคะสำหรับเลข เขาจะไปอยู่ที่นั่น เอานั่นลงเอานั่นลง ลงไม่ได้แล้ว เขาจะต้องไปอยู่ <laughs> ที่เขา สาวดำก็กำลังจะไปใส่บาตรนะคะ ก็จะไปใส่บาตรที่ อำเภอเมืองพลนะคะแล้วก็จะไปปล่อยปลา ที่หนองละเริงหวายนะคะ หลายๆท่านก็อย่าลืมไปปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลารับโชครับลาภปล่อยปลาดุกนะคะ ปล่อยปลาดุกเพื่อรับโชคค่ะแต่ถ้าคนอยากจะอายุมั่นขวัญยืนนะคะตามคำโบราณเชื่อถือไว้ก็คือ ปล่อยเต่านะคะ ค่ะปล่อยเต่าคือเราปล่อยปลาทุกปลาปล่อยทุกอย่างที่มีชีวิตนะคะก็เป็นบุญกุศลทั้งนั้นนะคะแต่ว่าปล่อย ปลาดุกนี่เป็นโชคลาภนะคะสำหรับ คนเฒ่าคนแก่บอกไว้เป็นคำโบราณเนาะถ้าเราปล่อยปลาดุกนี่ก็เป็นปล่อย ปลาดุกเพื่อที่จะรับโชครับลาภ นะคะแต่ปล่อยเต่าก็จะอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ปล่อยปลาหมอปลาช่อนปลาอะไรนี่ก็มีได้บุญทั้งนั้นแหละค่ะแต่มันแต่ละปลาก็จะมี ตามคำโบราณบอกนะคะก็จะมีว่าถ้าปล่อยปลาหมอ จะหมดทุกข์หมดโศกอะไรอย่างเงี้ยนะคะปล่อยปลาดุกจะได้โชคได้ลาภอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้ใครฝันอะไรมั่งเอ่ยนะคะมีฝันอะไรไหม ฮะ ลูก ทิศอะแกฝันอะไรไหมลูก
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่ฝันนะครับ
<laughs> ทำงานเหนื่อยเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเจ็บปัดกวาด เช็ดถูกระท่อมศาลา สะอาดเตียนลิ่มเลยค่ะ แล้วก็ศาลแม่ย่าไพลีนะคะ แล้วก็ศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้หรือว่าอาสมของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ นะคะแล้วก็แม่ย่าไพรีนะคะก็ทำทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะสะอาดเลื่อมหมดทั้งสามที่นะคะทั้ง กระท่อมศาลานะคะทั้งกระท่อมศาลาแล้วก็ทั้งโน่นเลยค่ะทั้งไอ อาสมของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ เช้านี้นะคะสาวดำก็มีตัวเลขมาฝากท่านนะคะตัวเลขมาจาก แม่สมุทรปราการนะคะที่ท่านส่งมานะคะของแม่สมุทรปราการส่งมาเมื่อคืนนี้นะคะ ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ก็มานั่งรอใส่บาตรกันนะคะ เนี่ยเนาะทำข้าวกับปลาวางหน้า บ้านเพื่อที่จะใส่บาตรกันนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็จะโทรไปหาน้อง ก้าวจอมบัวใหญ่ก่อนนะคะ ว่าได้เลขมาตัวไหนเนาะเดี๋ยวสาวดำก็จะโทรเลยนะคะ อากาศบ้านพี่น้องหนาวบ่เนาะพี่น้อง หนาวบ่จ้า เดี๋ยวเด้อหาเอาโทรศัพท์โทรหาน้องก้าวจอมบัวใหญ่ก่อนนะคะ ไม่มีคนรับสายนะคะท่านผู้ชม นะคะสงสัย กำลังยุ่งอยู่นะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะให้ FC ได้ดูเลขของแม่สมุทรปราการที่ท่านส่งมานะคะสาวดำตื่นขึ้นมาก็ เสียงดังเสียงดังปิ้งตั้งแต่ประมาณตอนตี 4นะคะ สาวดำลุกมาดูก็มืดอยู่ก็เลยยังไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนหาดูแป๊บนึงนะคะ สาวดำกว่าจะได้กลับเข้าบ้านมันก็จะสายก็เลยไม่ได้ไปเขียนนะคะก็เลยจะให้ท่านดูในโทรศัพท์นะคะ หายากนะเนาะแม่สมุทรปราการนี่เนาะ เจอแล้ว เจอแล้วนะคะที่ท่านเขียนมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวสาวดำต้องให้ดูในโทรศัพท์เลยนะคะ นี่นะคะแม่สมุทรปราการค่ะท่านแคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยกับว่าท่านเขียนมาว่ายังไงบ้างนะคะเพราะว่าไม่สาวดำอยู่ในรถค่ะ ตัว เลขที่ท่านให้มาก็มี14 41นะคะ58 85 92 29 63 36 70 07นะคะอันนี้เป็นเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ14 85 29 63 70ค่ะแล้วท่านก็ไปกลับเอานะคะนี่นะคะ เราให้มา2ใบนะคะ ให้มาสองไอ้นั่น เดี๋ยวจับไปแม่ เดี๋ยวอาจจะจับมันบังกล้องจับยังไง จับไว้นี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน อยู่ในรถนะคะอ้าวอันนี้อีกอันนึงนะคะ ปล่อย ไออันนี้อีกอันนึงนะคะส่งมาสองอันนะคะเอาแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะคะแคปเลยแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะเอากล้องนี้แคปก่อนนะคะมันมีสองกล้องนะคะ นี่ของแม่สมุทรปราการค่ะแคปเอาเลยนะคะ อีกอันนึงนะคะมีสองใบนะคะ FC แคปเอาเลยค่ะ นี่นะคะนี่อีกใบหนึ่งนะคะ แคปนะคะแคปนะคะนี่อีกใบหนึ่งค่ะ แคปเลยเนาะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะก็ได้มาแล้วนะคะ ทีนี้มากล้องนี้ดูนะคะสาวดำบอกแล้วนะคะว่ามีสองกล้องนะคะก็ใจเย็นใจเย็นนะคะอ้าว อันนี้แคปเลยค่ะของแม่สมุทรปราการนะคะ วันนี้ออกวันนี้นะคะแม่สมุทรปราการส่งมาแล้วค่ะนี่นะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยค่ะ9229นะคะล่างนะคะแล้วก็1441บนก็มี592 192ค่ะ192นะคะ592จ้ะ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ แคปเอาเลยนะคะ1485293670ค่ะนะคะ ของแม่สมุทรปราการนะคะ1485296370นะคะอันนี้เลขบนนะคะ ส่วน3ตัวเลขบนก็จะมี592 192ค่ะ เลขบนก็คือ59กับ92นะคะ เลขล่างก็จะมี29กับ41ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะ แคปเอาเลยเด้อพี่น้องแคปเอาเลยเด้อ ค่ะเพราะว่านั่งอยู่ในรถนะคะเด้อบ่มีกระดาษ เขียนให้เบิ่งในนี่เลยจ้า